สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุก ท่านเลยนะฮะ อ่า เช่นเดิมนะฮะ เช่นเดิม มาพบกับ พี่จเรรีแลคซ์นะครับ ในช่องแห่งการเรียนรู้นะฮะ เรื่องของไม้ใบ เรื่องของไม้ประดับนะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบและ รักการปลูกในต้นไม้นะครับ ในเมื่อเรามาพูดถึงเรื่องของไม้ใบนะครับ ความสวยงามนี่ฮะ อยู่ที่ลวดลายทรงใบแล้วก็สุขภาพนะครับ สุขภาพ ดังนั้นไม้ ตระกูลพวกนี้เนี่ย คือถ้าจะให้เขา ขยายพันธุ์ด้วยตัวเอง เช่นแตกหน่อออกใบตอกอ่าแตกตา <laughs> น่าจะเป็น เรื่องที่ยากครับ ดังนั้นเราจึงต้องมีเทคนิคหรือเรียนรู้วิธีการขยายพันธุ์นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือวิธีการยกยอดอ่าภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือฟิโลก้านส้มที่ทำการยกยอดนะครับ ส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือลักษณะและอายุของต้นไม้เขาจะต้องโตนะฮะ โตพอที่ที่จะขยายพันธุ์ได้อ่ะเช่นเอฟอร์มแบบนี้ครับอืมอายุตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะครับหรือหรือหรือประมาณหนึ่งปีนะฮะไม้เขาจะแข็งแรงพอที่จะ ขยายพันธุ์ยกยอดได้ ถ้าเล็กกว่านั้นได้เหมือนกัน แต่ว่าความแข็งแรงหรือความเติบโตของไม้เนี่ยก็จะ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ดังนั้น ปัจจัยหนึ่งในการเลือกการขยายพันธุ์นั่นคืออายุของไม้นะครับ แล้วส่วนที่ได้ไปเช่นอ่ะอย่างต้นนี้เนี่ย จะต้องนับในเรื่องของรากแล้วก็ในส่วนที่ เขาเรียกอะไร ถ้าเป็นภาษาต้นไม้เขาเรียกว่าล่อรากนะฮะ รากต้องมีให้เยอะที่สุดหรือมากที่สุดเท่าที่จะมีได้นะฮะ อย่างยอดนี้ยกมาโอ้โห สองเส้นเนี่ยคือ รากแบบรากฝอยแตกเยอะมากเนี่ยฮะ ถ้าแยกแบบนี้แล้วแทบจะไม่ต้องอบเลย คำว่าอบคืออะไร ธรรมชาติไม้เนี่ยเวลาโดนรบกวนตัดแต่งนะครับ หรือถูกทำร้ายเนี่ยสิ่งแรกที่เขาจะต้องทำคือมันเป็นเรื่องของกลไกในการรักษาตัวเอง นั่นคือการคลายน้ำ นะฮะ คลายน้ำออกไปก่อน เพื่อที่จะ ให้ รักษา รักษา ลำต้นหรือ ทำให้ต้นไม้อยู่รอดนะครับ พอเราเรียนรู้หลักการนี้แล้ว ดังนั้นไม้ส่วนใหญ่ที่มีการขยายพันธุ์โดยการตัดยอดเนี่ยเขาจึงอบควบแน่น แต่ก็ต้องดูปัจจัยด้วยนะครับ ไม้แข็งแรงดีแบบนี้ ก็ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ก็น่าจะฟื้นแล้วนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึง ไม้ที่ ที่ไม่ต้อง ผ่านการอบนะฮะ ด้วยความที่เขาแข็งแรง ทีนี้ลองมาดูไม้ที่ไม่แข็งแรงบ้างสิ เช่นนี่ฮะ อย่างต้นเนี้ยเพิ่งสกัด ตาน้องออกมาจากลำต้นนะฮะ เขาเรียกว่าฟิโล นะฮะ ฟิโลหูช้างนะ แล้วก็ อีกเยอะเลยครับ อีกเยอะเลย ไม้ที่ทำการอบควบแน่นอยู่ นี่ฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะดูไม้ที่พร้อมแล้วนะฮะ คำว่าพร้อมของไม้อันดับแรกเลย <laughs> ก็อยู่ที่ไอ้นี่ก่อน อยู่ที่ชนิดพันธุ์นะฮะ ชนิดพันธุ์ว่าเป็นไม้อะไร ถ้าไม้ที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ที่แบบ เป็นตระกูลที่ฟื้นตัวเร็ว พวกซิงโกเนียมหรือฟิโล พวกนี้พี่เลก็ใช้ เอ่อ ประมาณ ยี่สิบ วันขึ้นหรือ หนึ่ง เดือน ก็คือมาตรฐานอยู่ประมาณนี้ นะครับหนึ่งคือนับวัน สองดูสภาพแวดล้อม สภาพความเป็นมาเป็นไปหรือลักษณะทางทางกายภาพของไม้นั่นแหละครับ ดูว่าใบตึงหรือยัง ดูทรงแล้วแข็งแรงไหมนะฮะ สมมุติผ่านไป ยี่สิบ วัน แต่ไม้ยังไม่ดีขึ้นอย่างเงี้ยก็อบต่อได้ และในระหว่างที่อบเนี่ยเราสามารถแกะเข้าแกะออกได้เหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะได้เช็คดูความชื้นในถุงด้วยนะฮะ อ่ะโอเคครับ งั้นเดี๋ยวมาดูตัวอย่างเลยละกัน นี่ต้นนี้เลยครับ ฟิโลหูช้าง <laughs> ด่างขาว แต่ยังแต่ยังไม่เห็นความขาวของ อ่ะ เขาออกมาเองเหรอ ไหนอยู่ไหน อ้าวเดี๋ยวนะครับ แมวออกจากบ้านแป๊บหนึ่งครับ
โอเคครับ เรียบร้อย เจอน้องละ <laughs> พอดีน้องอ่ะไม่เคยออกนอกบ้านครับ อ่าโอเค ต่อเลยนะครับ นี่ เดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูบรรยากาศแบบสดๆเลยนะครับ ก็คือวิธีการเอาน้องออกจาก ถุงอบหรือถุงควบแน่น ต้องแปะวันที่ไว้ด้วยนะฮะ อย่างน้อยเนี่ยเเราจะได้รู้ว่าอบมากี่วันอย่างต้นเนี้ย พี่เลทำคลิปวันที่สิบแปดดังนั้นเนี่ยฮะสิบแปดวันสิบแปดวันก็ สองอาทิตย์ จริงๆยังไม่ถึงยี่สิบใช่ไหมแต่อย่างที่บอกครับ องค์ประกอบที่เราดูร่วมด้วยก็คือนี่เลยลักษณะของใบ ใบที่น้องแบบดูทรงแล้วดูดีมากเลยอย่างเงี้ยครับก็ไม่จำเป็นจะต้องให้ยืดเยื้อมากมายอ่ะทีนี้วิธีการคลายนะ อันจริงๆมันก็มีเคล็ดลับเทคนิคอีกนิดหนึ่งจริงๆควรจะเปิดถุงช่วงกลางคืนหรืออากาศที่เย็นนะฮะ อย่างช่วงกลางวันเนี่ยอากาศยังร้อนอยู่แต่โอเคพี่เลทำคลิปมันต้องใช้แสง ทีนี้วิธีการพี่เลจะไม่แกะทั้งหมดครับนี่ จะเปิดถุงไว้ประมาณนี้ นี่ครับ ให้อากาศค่อยๆถ่ายเท ทิ้งไว้แบบนี้สักวันหรือสองวันก็ได้นะ แบบนี้ครับ อ่า ดังนั้นคลิปนี้ก็ ดูแล้วเพื่อนๆไม่น่าจะได้เห็นสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของไม้เนาะ เพราะว่าพี่เลคงได้แค่คลายแบบนี้ไว้ แต่อย่างน้อยเห็นสภาพใช่ไหมครับว่า ไม้แข็งแรงดีมากๆเลย รากอากาศ ที่มันเห็นไหมฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวซูมให้ เส้นที่มัน อันนี้น่าจะเป็นเส้น อืม เส้นใหม่ครับ คือเส้นเก่าเขาอาจจะ เขาอาจจะไม่ได้ยาวขนาดนี้ แต่ช่วงอยู่ในถุง สิบ สิบแปด วัน เดี๋ยวนะครับ ซูมแป๊บหนึ่ง นี่ นี่เลย นี่เลย เส้นนี้ฮะ เห็นไหม มันแบบ ดูดีมากๆเลยเนาะ แล้วก็สังเกตแผลด้วย แผลพี่เลเปลือยไว้แบบนี้เลย ไม่ให้แบบโดนความชื้นของเครื่องปลูกเลยนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ติดตามนะครับว่า ปัจจัยไหนหรือสาเหตุไหนควรเลือกว่าอบหรือไม่อบ นะครับ แล้วทำไมไม้ถึงต้องอบ เนาะก็เพื่อป้องกันการสูญเสียหรือว่าการคายน้ำของต้นไม้เพื่อให้ไม้ไม่โทรมไม่ทิ้งใบ หรือเฉาตายนะครับ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยที่ติดตามนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ และสำคัญอย่างยิ่งเลย คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย